พบกับผมตาโต ชาแนลนะครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวในจังหวัดนครปฐมกันนะครับ เราจะพาไปไหว้พระวัดวัดหนึ่ง ผมบอกเลยว่า สวยมากๆไปกันเลยครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ซุ้มประตูวัดแล้วนะครับ นั่นก็คือ วัดดอนขนากนั่นเองครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปจอดรถแล้วก็ ไปไหว้พระกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงวัดดอนขนากแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปดูความสวยงามของวัดนี้กันครับ นี่เป็นองค์จตุคามรามเทพนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปไหว้พระกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระกันก่อนครับ ภายในนะครับ มีนอน สะเดาะเคราะห์นอนโลงศพนะครับ ทูบกันก่อนครับ เดี๋ยวเราจะไป ลอดโบสถ์กันต่อนะครับ อันนี้ชั้นล่างเป็นคนลอดโบสถ์อันนี้โบสถ์เก่าครับ100 ปีครับ ใต้โบสถ์นะครับ ลอดนะครับ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขความสุขไปอย่าเบียดเบียนเลยทุกภพทุกชาติ กาลปัจจโยตุ เราก็ขึ้นมาฝั่งแล้วนะครับ แล้วก็เดิน รอบนะครับ นี่เป็นโบสถ์เก่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู โบสถ์ใหม่กันนะครับ โบสถ์นี้สร้างเสร็จภายใน 5-6 ปีนะครับ ความสวยงามของสถานที่ต่างๆนะครับ นี่เราจะเดินมาดู ให้ผู้ชมมาดูรอบๆรอบๆโบสถ์กันนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนครับนี่ครับ และนี่ไฮไลท์ของเราโบสถ์ว่าสวยนะครับ เรามาดูนี่ นี่ครับเป็นสิงห์ตัวใหญ่2ตัวครับ ยืนอยู่หน้าโบสถ์ครับ เป็นภายในบริเวณวัดนะครับ นี่เป็นร้านค้านะครับตกแต่งสวยงามมาก นี่เป็นร้านค้านะครับมานั่งกินกาแฟมีหมดครับ บรรยากาศก็ดีมากครับ อิ่มบุญสุขใจวัดดอนขนากครับ ภายในนะครับ ภายในก็ตกแต่งด้วยสวยงามนะครับ มาตรีฝนครับ นี่ก็เป็นพญานาคครับแล้วไฮไลท์เราก็จะไปดู พญานาคนะครับ เดี๋ยว เป็นสะพานกลางน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะไปกัน นี่ครับ หน้าเป็นพระนอนนะครับ นี่เป็นน้ำพุ นี่ครับไฮไลท์ครับ สวยมากครับ พระนอนองค์ใหญ่นะครับ นี่ครับ สวยมากๆครับ บรรยากาศก็ดีด้วยครับ อยากให้คนที่ยังไม่เคย มานะครับที่ยังไม่รู้จักนะครับ อยากให้มาเที่ยวที่วัดดอนขนาก ของบ้านผมเองนะครับ ร่มรื่นและสวยมากครับ เด็กๆผมก็เป็นเด็กวัดอยู่ที่นี่นะครับ ที่วินโตให้หลวงตา ภายในบริเวณครับ บนก็เป็นพญาครุฑครับ ข้างขวาก็เป็นองค์พญานาคนะครับ ผมบอกเลยครับว่าสวยมากๆครับ ท่านใดที่จะมากราบไหว้ก็ขอเชิญเลยนะครับ กัดกับวัดดอนขนากครับ search ดู Google วัดดอนขนากครับ ให้แผนที่นำทางมาได้เลยครับ นี่ก็มีดอกไม้ธูปเทียนนะครับ แล้วก็มีวัตถุมงคลต่างๆ ที่ เรามาเช่ากันได้นะครับ ขอเชิญนะครับทุกท่านนะครับ ที่ยังไม่เคยมานะครับวัดดอนขนากนะครับมาเที่ยวกันได้ครับ สวยงามมากๆครับ นี้บริเวณนี้ก็ข้างหลังก็เป็น ให้อาหารปลาได้นะครับ คนกำลังให้อาหารปลาครับ บริเวณวัด คำขวัญประจำวัดนะครับ ลอดถ้ำลงแพแลมังกรครับไหว้พระนอนวัดดอนขนากครับเชิญทุกท่านนะครับ ที่มีจิตศรัทธาอยากมาไหว้พระที่นี้เชิญได้เลยนะครับ ภายในบริเวณวัดก็ร่มรื่นมากนะครับ อันนี้ก็ได้ยินพระสวดกันที่โบสถ์นะครับทำวัดอยู่ นี่ครับแดงอินโดครับ เราจะเข้าไปดูกันนะครับ ไปขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนทองนะครับ กล้วย7ชั้นนะครับ ในบริเวณ นี้นะครับ ในศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองครับ นะครับ เป็นต้นตะเคียนทองนะครับ ที่ขุดมาจากบ่อทรายที่เมืองกาญครับ หลวงพ่อองค์เก่าท่านได้ฝันนะครับ ท่านใดที่มาเที่ยวมากราบไหว้มาขอโชคขอลาภได้นะครับ ไก่ก็มีนะครับ สถานปฏิบัติธรรมจังหวัดนครปฐมนะครับ แห่งที่ 14 ครับ นี่เป็นป้ายครับที่เราจะไป ดูความ ไหว้พระภายในวัดนะครับ ถวายสังฆทานร้านค้าวัดครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับที่มีจิตศรัทธานะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ท่านใดที่จะมากราบไหว้ขอพรแม่กวนอิมก็มีนะครับ ท่านใดที่จะมากราบไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะครับนี่ครับที่นี้นะครับ วันนี้ก็ได้เวลาของผมแล้วนะครับ ในความสวยงามของวัดดอนขนากก็ ประมาณที่ผม present ออกไปนี้นะครับ ท่านไหนที่ มีจิตศรัทธา หรือต้องการมากราบไหว้ขอพรก็ ขอเชิญทุกท่านนะครับ ที่ วัดดอนขนากครับ คลิปนี้ก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กับกด Subscribe ด้วยนะครับ ตาโต ชาแนล สวัสดีครับ